บรรยากาศยามแลง ย่างเข้ามาเลาะบ้าน เขาเบิ่งธรรมชาติ ครอบครัวเดียวครอบครัวนี้ถือว่ามีมีงัวหลายโตเติบนะ ประมาณอยู่ สิบปลายหรือซาวพู้นแหละ นี่ หนึ่งตัวนี้เนาะ สอง สามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง รวมแล้วสิบห้าโต ครอบครัวเดียวเลยนี่เป็นครอบครัวตัวนี้นะนี่นี่นี่ งัวครอบครัวนี้ สิบห้าโตก็จะเอาเข้าคอกไว้ในมื้อนี้ แต่ถ้ามารวมกันสมมุติว่า สามสี่ครอบครัวรวมกันนี่ยามแลงๆกว่านี้นี่ เต็มเลยเดินตัวนี้นะ มีแต่โตตุ้ยๆพีๆเด้งัว บ่สู้จ่อยดอกเพราะว่ามัน มันบ่อึดหญ้ากิน โอ้ปาโธ่ หมูตัวนี้แฮงตุ้ย ปล่อยตามธรรมชาติเลย บ่สู้ได้เกลือหำ กิน ข้าวที่เหลือข้าวที่เหลือจากตำข้าวตำหยัง ปล่อยสบายสบายเลยนะกินขี้แกบ ข้าวก็จะตำนี่ ฝนนี่บ่ตกหลายมื้อแล้วนะท่านผู้ชม สามมื้อสี่มื้อแหละสี่มื้อนี่แหละฝนบ่ได้ตก ก็ถือว่าดีไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้า พูดเขาให้ล่ะ ฝนบ่ตกก็ดีอีกแบบหนึ่งนะ มีบางไร่ก็ยังบ่ทันได้รูด อันนี้มันมันเป็นแบบไร่ภูเนี่ย บ่แม่นไร่เซคันไร่อยู่นำเซเนี่ยก็จะรูดแล้วเดะ อันนี้เป็นไร่ภู มันเป็นภูเพียงแคมบ้าน สังเกตเบิ่งเขานะ ท่านผู้ชมโอ้ เขางามอีหลี นี่มันบ่ได้ใส่ฝุ่น บ่ได้ใส่ปุ๋ย มีแต่ปุ๋ยที่อยู่ในดิน แต่ว่าเขาสุดยอดเลยความงาม เป็นข้าวปลอดสารพิษ เป็นไห่ตีนบ้านเด้ ไห่ตีนบ้าน มาเมืองนี้ก็เห็ดหัวอ้อม ส่วนหลายแล้วมันเป็นดินงามในเขตนี้นี่ สังเกตว่ามะกล้วย ก็จะปลูก ทางไปไห่ นี่สังเกตมะกล้วยนี่ ปลูกถิ่มแต่ว่าหมากนี่โอ้ สุดยอด งามอีหลี นี่มาท่านี้กัน งัวเจ้าหนึ่งนะ เจ้าหนึ่ง ก็หลายตัวเติบ
สองโตสามโต
อืม
เจ้าหนึ่งโตเดียว
ไปยังถ่าย ยังคุณ พอเฒ่าเพิ่นเอาหลานอยู่เฮือน บ่สู้ได้ไปหูดข้าวหูดน้ำเนาะ ว่าลูกหลานละหลาย
สี่คน
อืม ส่วนหลายคนเขตนี้นะคนเฒ่าเอาลูก คนเฒ่าก็บ่แม่นผู้หญิงนะท่านผู้ชมเป็นผู้ชาย นี่ ผู้หญิงเนี่ย ไปหูดข้าว คนเฒ่าน่ะเอาลูกอยู่เฮือนถึงแม้ว่าลูกหรือว่าหลานก็แม่นต้องให้คนเฒ่าผู้ชาย ผู้หญิงก็บ่ได้เอาลูก บัดนี้บัดมันอยากนมเลยเด้ อดว่ะหึ
โอ้ยยานมมืออันนี้อยาก
เอ อ
กินนมมือ
มันอยากกินนมนี่ถือว่าอดนะมีแต่ คันลูกพอได้กินนมงัวไข่หน่อยนึง ถ้าถ้าบ่ได้กินนมนมผงนมฝุ่นนมตลาดนั่นถือว่าอดจนแม่มาจนค่ำแล้วจะได้กินลูกก็ดี ก็เจ้านี่นักแต่ป้อนข้าวเอาเออ ท่านผู้ชมเอ้ย เลาะไปต่อ เลาะเบิ่งบ้านต่อเด้อท่านผู้ชมเด้อ เลาะเที่ยว ธรรมชาติยามแลงนี่แหละให้ท่านผู้ชมเห็น มาแล้วบ่ โอ้มามามาแต่ไส มาแต่ไสเจ้าน่ะมาแต่เสียหญ้าบ่ มาสิหูดข้าวบ่
เที่ยง
ฮะ
เที่ยง
เฮ็ดเถียง บ่ทันหูดบ่ข้าว
ไม่ได้ไม่ยาก
อืม เพื่อนพ่อเฒ่า เฒ่ายึบ ข้าวใหม่ตินี่ บ่ เออพอขาวดีเนาะ ตำข้าวยามแลงสลายนี่มีแต่ตำเอา บ่สู้ได้สีเนาะ เรียบร้อยเลย เฮ้ยขาวเฮ้ยอีหลีนี่ ทั้งขาวทั้งหอม ข้าวตำเอากินกับรสชาติก็หวาน อืม ตำแล้วเลย เมื่อยแล้วเจาะอีเจาะระบายบ่ ใส่ใช่ อืมไปทางไหน ทางบ้านลังกล เบ็ดมันชื่อเบ็ดนี่ ไปกับเฮียซอย มันอยู่แล้วเฮียซอย
ว้า ใช่ใช่
หึ อืม อยากเป็นออกสีลมๆเลยท่านผู้ชม หัวลมออกแล้วบ่จักเป็นอากาศจากเย็นๆเลยนะ สิย่างเข้าฤดูหนาวแล้วบ่จัก แต่ว่าซ่าคือแต่ละปีนี่ ช่วงนี้นี่ฝนยังยังอยู่เลยท่านผู้ชมมันตกจนฮอดเดือนสิบเอ็ดพู้นนะ อันนี้เนี่ยถือว่ามันยังบ่ทันเข้าฮอดยามมันแท้ จักหน่อยเดือนหน้าตกเดือนเดือนสิบ ฝนจะตกตลอดเบิดเดือนแล้วก็อากาศหนาวเข้ามาแต่ปีนี้บ่ฮู้เป็นหยังคือว่าอากาศจะเย็นหน่อยหนึ่งนะ คือว่าพายุสิเข้าอีกบ่ท่านผู้ชมเอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้กันเด้อท่านผู้ชมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้ให้กำลังใจบ่สมบูรณ์ตื่ม คลิปหน้าสิพาย่างเลาะบ้าน เบิ่ง เขาเจ้าจัดงาน งานกินข้าวใหม่นะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน ขอขอบใจ